กระบะสภาพน้องป้ายแดงแถมเลขไมล์เพียง 35,000 กิโลเมตร สภาพแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แน่นอน และผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทกับเจ้าคันนี้ครับ สำหรับวันนี้เป็นคันนี้นะครับ NISSAN NAVARA เครื่อง 2005 รุ่น E ตัว Black Edition ปี 2019 ตัวรถมาในสีแดงจากโรงงาน พร้อมชุดแต่งแบบนี้รอบคันเลย คันนี้น่าสนใจยังไงตามบอลมาชมเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์เลนโคมลูกแก้ว พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ LED มีไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยครับ และสำหรับรุ่น Black Edition มีสติกเกอร์มาให้รอบคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหลังคา หรือด้านประตูฝั่งซ้ายและฝั่งขวา และมีตัวชุดแต่งมาให้รอบคัน ไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อกระจังด้านหน้าสีดำหรือล้อแม็กสีดำและคิ้วบันไดสีดำแบบนี้จากโรงงาน กระจกมองข้างเป็นสีดำเงา และเป็นกระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้าครับ มีปุ่ม Keyless Go มาให้กุญแจเป็นรีโมทติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้ และสำหรับ Max Liner คันนี้ติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ใครหารถสภาพแบบนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน โครงสร้างด้านหลังนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีไขรอยตะเข็บเม็ดอาร์คสวยกริบครับ สวยใสไร้รอยขีดข่วนแทบจะไม่ได้ขนของเลย กล้องมองหลังมีมาให้เป็นที่เรียบร้อย กันชนด้านหลังไม่มีการเอาออกนะครับ และสำหรับภายในเป็นยังไงสภาพสวยขนาดไหนตามผมมาชมเลยสำหรับตัวนี้เป็นแบบแคปเปิดได้นะครับ ก็จะเปิดประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็พอนั่งได้นะครับสำหรับการนั่งประมาณ 2 คน แต่รุ่นนี้พิเศษยังไง มีแอร์หลังมาให้เรียบร้อย และมาพร้อมเบาะหนังคู่หน้านะครับ เป็นเบาะหนังสีดำสลับส้มนะครับสำหรับรุ่น Black Edition รุ่นนี้ออปชันค่อนข้างที่จะครบเลย ไม่ว่าจะเป็น Airbag 2 ตำแหน่งด้านหน้า พวงมาลัยมัลติฟังชัน Cruise Control ปุ่ม Push Start นะครับ แต่ที่สำคัญเลขไมล์เพียง 35,756 กิโลเมตรสำหรับระบบ Entertainment วิทยุทูดินจากโรงงาน แอร์มือปรับเกียร์ manual แบบ 6 สปีดนะครับ ในส่วนของคอนโซลต่างๆ ไม่มีแตกไม่มีร้าว ไม่มีหัก สภาพเดียวกับป้ายแดงเลย อยากให้มาดูด้วยตาตนเองนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน และในเรื่องของโครงสร้างบอดี้รถถัง เดี๋ยวผมพามาชมไปพร้อมๆกันเลยสำหรับโครงสร้างตัวนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าสวยกริบจริงๆนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวา ฝากระโปรงน็อตไม่ขยับ รอยตะเข็บเม็ดอาร์ครูคมกลมดิกสติกเกอร์แผ่นเพจมกครบถ้วนตามคอนเซปต์เดียวกับรถเดิมๆเลยนะครับ เครื่องยนต์สวยใส น้ำมันไม่มีเยิ้ม เครื่องแห้งๆ เครื่องไม่สั่นนะครับ การันตีโดยโชว์รูมนิสสันขายเอง รับรองว่าได้คุณภาพแน่นอน และเช็คประวัติเป็นที่เรียบร้อย ไมล์แท้ไมล์จริงเพียง 35,000 กิโลเมตร และคันนี้เราเสนอขายอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้น อย่าลืมนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาท สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0968642522 ยินดีดูแลและคำปรึกษาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับรถดีคันต่อไป วันนี้ผมลาไปก่อนเมียวนี้ สวัสดีครับ